I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.
สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมอ่า Warframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ผมจะเป็นอ่าข่าว Prime Resurgence นะฮะ ในวันที่ สิบห้า มีนา สองห้าหกเจ็ด เนาะไปไปดูกันเลยดีกว่า ก็ก่อนอื่นก็ไปที่ Market เลยนะผม แล้วก็เลือกเป็นอ่า Prime Resurgence เนาะอันนี้ตัวผมน่าจะบังปะ Prime Resurgence อันนี้ อันนี้อันนี้อ่ะกดเข้าไปเลย
Might want to refine you get.
อ่ะ Prime Resurgence รอบนี้ก็จะเป็นอ่าไทเทเนียกับกาล่าครับผม อ่ะแพ็คของไทเทเนียเนาะก็จะมีไทเทเนียหนึ่งตัวแบบ craft เสร็จแล้วเนาะแล้วก็จะมีไทเทเนียกิฟเป็นแบบอ่า สว่างกับแบบมืดเนาะ ก็เป็นสีดำกับสีฟ้าเนาะแล้วก็จะมีแพนโกลินอ่ะเป็นดาบ แล้วก็มีโคลินเป็นลูกซองนะฮะ อ่าไซดาน่าของไทเทเนีย แล้วก็อ่าอาร์ควิงนะครับผม skin เนาะ แล้วก็จะได้เป็น หมื่น เอนโดด้วยนะผม ทั้งหมดนี้ราคา อ่าหกลีกออาญานะผมก็คือได้อ่าแพนโกลิน craft เสร็จแล้วโคลิน craft เสร็จแล้ว แล้วก็ไทเทเนีย craft เสร็จแล้วพร้อมกับอ่า Prime Access เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของกาล่าบ้าง ของกาล่าก็จะเป็นกาล่าแบบ craft เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็อ่ากิฟสองแบบเนาะแบบสว่างกับแบบมืด แอสติล่านะฮะแอสติล่า Prime แบบ craft เสร็จแล้วนะ อ่าแล้วก็วอลนัทแบบ craft เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็อิฟิเมล่าของกาล่านะผมก็เป็นเคลือบกระจกแล้วก็จะมีเอเนี้ยลอยอยู่เนาะ พอตอนใส่มันก็จะวาวๆอย่างนี้เลย อ่าแล้วก็อ่าเป็นคาแวตนะผมทั้งตัวเลยนะพร้อมกับ skin นะฮะ skin แบบเป็นอ่าเหมือนแมวกระจกเนาะอันนึง ไอไอไอชุดเกราะตรงนี้ไม่เกี่ยวเนาะชุดเกราะตัวนี้เป็นของเก่าแล้วก็จะมีชุดเกราะที่ให้มาด้วยคืออันนี้นะฮะ พร้อมกับสีนะผมแล้วก็อ่าพวก segment ต่างๆในการ craft แมวเนาะแล้วก็ หนึ่งหมื่น Endo นะฮะ ทั้งหมดนี้ราคาหกลิกออาญานะผม ก็จะซื้อแพ็คใหญ่ราคาสิบลิกออาญาก็คือจะได้ทั้งสองตัวเลยนะผมทุกอย่าง craft เสร็จแล้วหมดแล้วนะ อ่ะอันนี้เป็นทั้งกาล่าทั้งไอ้ไอ้นี่เลยนะทั้งกาล่าทั้งไทเทเนียเลยนะผมก็คือได้ทั้งสองชุดเลยนะเป็นราคาอ่าสิบลิกออาญานะผมอ่ะต่อไปไปดูที่อันนี้ถ้าซื้อแยกอ่ะผ้าคลุมสองลิกออาญานะฮะ อาร์ควิงหนึ่งลิกออาญา แพนโกลินแบบ craft เสร็จแล้วแบบซื้อแยกสองลิกออาญา โคลินแบบซื้อแยกสองลิกออาญา อีฟิเมล่ากระจกสองลิกออาญาแบบซื้อแยกฮะ อ่าแมวนะฮะแมวได้ทั้งอ่า skin ที่เป็นกระจกเนาะกับไอชุดเกราะนะครับผม พร้อมกับอ่าที่ craft นะฮะก็คือซื้อมาสามารถ craft แล้วก็ใส่ได้เลยเนาะสองลิกออาญานะฮะ ต่อมาเป็นแอสติล่า สองลิกออาญา แล้วก็วอลนัทอีกสองลิกออาญานะผม อ่าที่เหลือก็จะเป็นน็อกเกิลสเตจูแล้วนะฮะน็อกเกิลของไอ ไททาเนียนะผม หนึ่งลิกออาญาเอาไว้ตั้งนนยาเนาะ น็อกเกิลของกาล่าหนึ่งลิกออาญา ที่เหลือก็จะเป็นอาใช้อาญาแรกนะผม ก็คือเป็นอาเปิดเองเนาะ ก็ถ้าใครมีอาญาเยอะๆก็สามารถอาเปิดได้ทั้งอาไททาเนียแล้วก็กาล่านะผมแต่ว่าต้องแลกกระหล่ำจากตรงนี้ไปนะผมส่วนรายละเอียดของกระหล่ำก็มาดูกันเอาเองแล้วกันนะผมขออนุญาตไม่ลง detail นะ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นแฟงพามซึ่งมาทุกรอบอยู่แล้วผมสองลิกออาญาเนาะ แล้วก็จะเป็นเล็กพรามนะผมหนึ่งลิกออาญา อาฉากในยานโอบิเตอร์นะฮะด้านหน้าอย่างเดียวนะเป็นแบบพรามเนาะหนึ่งหนึ่งลิกออาญา ชุดเกราะเซตที่มาตลอดอยู่แล้วสองลิกออาญาครับ หน้ากากโอเปอเรเตอร์ดิปเตอร์แบบมาตลอดทุกรอบอ่าสองลิกออาญา ที่ห้อยเมลีหนึ่งลิกออาญา อืมไม่ค่อยเห็นนะอ่านี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไซดาน่าสองลิกออาญา ไซดาน่าสองลิกออาญา เบอร์สตันพามแบบ craft เสร็จแล้วอ่าสองลิกออาญา ไซดาน่าสองลิกออาญา ซิจิวฮะหนึ่งลิกออาญา สีก็จะเปลี่ยนตาม Energy แล้วนะ ซิจิวแบบใช้อาญาเฉยๆซื้อนะฮะสองแบบ มีกิฟกับซิจิว ราคาสิบอาญาบลาตอนนะผมหนึ่งลิกออาญา skin ยานใช้อาญาซื้อนะผมสิบอาญา ไซดาน่าแบบใช้อาญาซื้อสิบอาญา ที่เหลือก็จะเป็นอาตีมยานซองนะผมเป็นราคาห้าอาญาหมดเลยนะผม ก็ลองดูกันเอาเองเนาะมีของตัว Prime หลายๆตัวเลย ทั้งหมดนี้ถ้าซื้อทั้งหมดก็ประมาณสักหกสิบนะฮะตัวละห้าเนาะ อ่าอันต่อมาเป็นอ่าดูแคทอันนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะผมค่อนข้างเปลืองอาญาเลยเอาอาญาไปลงทุนกับอ่าพวกกระหล่ำดีกว่าเนาะ แล้วก็นี้เช่นกันนะผมไวเทสก็ไม่แนะนำไม่แนะนำให้ซื้อเช่นกันนะฮะ อ่าทีนี้ว่าด้วยเรื่องของอ่าอาญาเนาะอาญาสามารถหาจาก bounty ทั่วไปได้นะผมก็คือสามารถหาได้ฟรีนั่นแหละประมาณนั้น จะเป็นการอ่ากาชาของกระหล่ำก็ได้นะ ก็คือไอตอนที่เราไปเปิดกระหล่ำของเมืองต่างๆนะครับมันสามารถ drop อาญาได้เช่นกันเนาะหรือไม่ก็นั่นแหละ bounty ทั่วไปก็ได้ครับ ส่วนลีก็อาญาลีก็อาญาอันนี้ต้องเติมเข้าไปอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะก็คือมันจะเป็นอ่า Prime Access นั่นแหละเออก็เป็นเป็นหน่วยเงินที่เอาไว้ซื้อ Prime Access ที่ย้อนกลับมาก็คือเป็น Resurgence เนาะอ่ะแล้วเข้าไปดูกัน อ่ะสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้สามลีก็อาญาพร้อมกับโบนัสอีกสองร้อยแพลตินัมนะผม เจ็ดลีก็อาญาห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทนะผมโบนัสอีกอ่าสี่ร้อยแพลตินัมนะฮะ หนึ่งพันสี่สิบเก้าบาทนะผมอ่าสิบห้าลีก็อาญาโบนัสอีกอ่าพันสองแพลตินัมนะฮะ แล้วก็อ่า Resurgence รอบหน้าอีก ยี่สิบเจ็ด วันนะผมก็จะทำคลิปประมาณนี้ออกมาอีกนะผม มีใครสงสัยอะไรสามารถอ่าคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะผม ก็น่าจะอ่านหมดนะ ประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้งสองช่องทางด้วยผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกม หรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ปกติไลฟ์ทุกวันนะผมใน YouTube แล้วก็ Twitch นะผมเวลาประมาณอ่า ห้าโมงถึงประมาณห้าโมงหกโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มแหละเออประมาณนี้ ทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ยังไงก็ไปตามกันได้นะ ไปละเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วก็คลิปหน้านะ Have a nice day ทุกคน bye.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.